สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผมก็นัดที่ 6 ของเรานะครับ จะออกไปเยือนในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 3 นี้นะครับ เวลา 6:30 บ้านเรานี้นะครับ ช่วงเย็นนี้ก็ ดีครับนัดนี้ครับกลับมาเตะ ในเวลาที่มันไม่ดึกเหมือนเดิมนะครับผม ก็ลุ้นกันตั้งแต่หัววันนะครับ ก็การไปเยือนครั้งนี้นะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับต้องบอกได้เลยว่าทีมของเอเวอร์ตันนี่ค่อนข้างเหมือนเรานะครับในสภาพทีมที่ว่านักเตะตัวหลักเนี่ยค่อนข้างเจ็บเยอะ ก็ตัวเลือกค่อนข้างน้อยก็ปัญหาคล้ายเราแล้วก็ยังหาชัยชนะไม่ได้นะครับส่วนเราเนี่ยก็ ถือว่ากลับมาคืนฟอร์มได้แต่ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย จะ หนักไปทางเสมอแล้วก็แพ้นะครับผมแต่ในเกมที่เขาเสมอเนี่ยผมก็มองว่าเขาเล่นได้ดีและควรที่จะเป็นผู้ชนะไปด้วยซ้ำนะครับผม แต่ก็ ขนาดที่ว่าเขายังตัวเจ็บเยอะเนี่ยแต่ก็เรายังประมาทเขาไม่ได้นะครับผมยังมีตัวทีเด็ดอย่างกอร์ดอนอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง ตอนนี้ก็เนื้อหอมพอสมควรนะครับผม ก็เดี๋ยว11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามกันอีกทีนะครับผมเพราะว่าทีมของเราเนี่ยครับก็นัดล่าสุดก็มี อาการบาดเจ็บเข้ามาอย่างเฮนเดอร์สันฮาวิเอเลียตก็ มีบ้างเล็กน้อยก็เดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีนะครับผมส่วนข่าวดีของเราก็คือได้ กองกลางเข้ามาเสริมเป็น อาตูนะครับผมจากยูเว่นะครับสัญญายืมตัวมา1ฤดูกาลนะครับผม นัดนี้นะครับก็เดี๋ยวไปทายสกอร์กันเล่นๆเหมือนเดิมนะครับผม นัดนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าผลสกอร์เนี่ยจะออกเป็นยังไงรูปเกมเนี่ยจะ เข้าทางของเราไหมส่วนผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมครับ ถ้าเราทำประตูได้ไวก่อนสำหรับเกมพวก แบบนี้นะครับผมคิดว่า ไม่น่ายากครับไม่น่ายากที่จะเก็บ3แต้มครับผมมองว่านัดนี้น่าจะมีชนะได้สัก 1-0 หรือ 2-0 ครับผมก็เดี๋ยว ไปลุ้นกันครับผม ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับผมสวัสดีครับ